มื้อนี้ขอพาท่านผู้ชมมาพบกับข่าวลพบุรี ที วี สี่จุดศูนย์ ในวิธีเปิดงานเทศกาลโคมลมครั้งที่หนึ่ง เบิ่งโคมลมชมวิถีถิ่นลาวเวียง บ้านป่าตาลระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า ตุลาคมนี้ ที่บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลป่าตาล อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีเฮาเด้อ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ร่วมกับเทศบาลตำบลป่าตาล จัดงานเทศกาลโคมลมครั้งที่หนึ่ง เบิ่งโคมลม ชมวิถี ถิ่นลาวเวียง บ้านป่าตาล จังหวัดลพบุรี ณ บริเวณหน้าเทศบาลตำบลป่าตาล อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี นายปรัชญาเปปะตัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานเปิดงานเทศกาลโคมลมครั้งที่หนึ่ง เบิ่งโคมลม ชมวิถี ถิ่นลาวเวียง บ้านป่าตาล โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญา บาร์น อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี นายสมมาตรมั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล หัวหน้าส่วนราชการ ภาคีเครือข่าย หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนประชาชนร่วมงาน ในการนี้ได้รับเกียรติจากนายแสงสุริวัลยศลือชัย รองอัครราชทูตแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประจำประเทศไทย ร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย ด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีได้รับการสนับสนุนทุนวิจัย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มยุรี รัตนเสริมพงศ์ คณบดีคณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์ เป็นหัวหน้าโครงการวิจัย ภายใต้ชื่อโครงการการฟื้นฟูวิถีชีวิตทุนทางวัฒนธรรมลาวเวียง ผ่านการสร้างเทศกาลวัฒนธรรมลาวเวียง บ้านป่าตาล อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี สำหรับความเป็นมาของเทศกาลโคมลมครั้งที่หนึ่ง เบิ่งโคมลม ชมวิถี ถิ่นลาวเวียง บ้านป่าตาล โดยอดีตในช่วงวันออกพรรษาขึ้น สิบสี่ สิบห้า ค่ำเดือน สิบเอ็ด และแรมหนึ่งค่ำเดือน สิบเอ็ด ชาวลาวเวียงบ้านป่าตาลจะมีประเพณีการไหว้ม้าประทีปหรือการใต้หางประทีปที่วัดในพื้นที่ตำบลป่าตาลสี่วัดได้แก่วัดห้วยเปียม วัดป่าตาล วัดป่าหวายเก่า และวัดป่าหวายทุ่ง ซึ่งม้าประทีปเป็นสัตว์พาหนะของพระพุทธเจ้าเมื่อถึงวันออกพรรษา ม้าประทีปจะลงมาจากสวรรค์ เพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชาและขอพรให้กับตนเองและครอบครัว นอกจากนั้นยังมีการแข่งขันทำโคมลมและการปล่อยโคมลมเกิดขึ้นระหว่างวัดในพื้นที่บ้านป่าตาล เพื่อบูชาพระพุทธเจ้าบนสวรรค์ ซึ่งปัจจุบันนี้ได้เลือนหายไปจากชุมชนลาวเวียงบ้านป่าตาล จึงนำไปสู่การหารือและมีข้อตกลงร่วมกันว่าจะรื้อฟื้นสิ่งประดิษฐ์ภูมิปัญญาบรรพบุรุษ การทำโคมลมและการปล่อยโคมลมที่หายไปกว่า ห้าสิบ ปี จากประเพณีการใต้หางประทีปในช่วงวันออกพรรษาของลาวเวียง บ้านป่าตาล ให้กลับคืนมาอีกครั้ง จึงได้มีการจัดงานเทศกาลโคมลมครั้งที่หนึ่ง เบิ่งโคมลม ชมวิถี ถิ่นลาวเวียง บ้านป่าตาล ขึ้นมาเพื่อเป็นการฟื้นวิถีชีวิต ทุนทางวัฒนธรรมลาวเวียง ผ่านการสร้างเทศกาลวัฒนธรรมลาวเวียง บ้านป่าตาล อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี และยกระดับเศรษฐกิจชุมชนให้เกิดการกระจายรายได้ และสำนึกท้องที่ในระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ บริเวณเทศบาลตำบลป่าตาล อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี โดยกิจกรรมของงานประกอบด้วย ขบวนแห่จากหน้าร้านแก้วงามเภสัช เชิงสะพานแปด มาบริเวณงานหน้าเทศบาลตำบลป่าตาล การแสดงโคมลมขนาดใหญ่และอุโมงค์โคมลม วิธีไหว้ใต้หางประทีป ชมวิถีชีวิตลาวเวียงและการละเล่นพื้นถิ่น ณ บ้านลาวเวียงจำลอง เที่ยวชิมช็อปอาหารพื้นถิ่น สินค้าโอท็อป และชมหนังกลางแปลง การแสดงดนตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี โดยกิจกรรมในวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วยการเสวนา การฟื้นวิถีชีวิตลาวเวียง ผ่านประเพณี ความเชื่อสู่เทศกาล การแสดงของกลุ่มชาติพันธุ์จากเจ็ดชาติพันธุ์ในจังหวัดลพบุรี การแสดงวิถีชีวิตของชาวลาวเวียงบ้านป่าตาล สำหรับในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีการประกวดส้มตำปลาร้าตอน การเดินแบบเสื้อผ้าจากผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมแปลง การแสดงของเยาวชนชุมชนบ้านป่าตาล รำวงย้อนยุค บาสโลป อีกด้วย ภาพข่าวสุรเดชแก้วไพร บรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ ติ๋มบัวทองข่าวโซเชียล และบันทึกภาพ แตงลานพิธีกรภาคสนาม ทิวากรสงวนพวกที่ปรึกษา ณเดชน์ ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ รายงาน
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสาร สาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวี ชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นละ
ใครใครก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้